ภูมิปัญญาไทย หมายถึง องค์ความรู้ ความสามารถ และทักษะของคนไทย อันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ เลือกสรร ปรุงแต่ง พัฒนา และถ่ายทอดสืบต่อกันมา เพื่อใช้แก้ปัญญาและพัฒนาวิถีการใช้ชีวิตของคนไทยให้สมดุลกับสภาพแวดล้อม และเหมาะสมกับยุคสมัย
ภูมิปัญญาไทย หมายถึง องค์ความรู้ ความสามารถ และทักษะของคนไทย อันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ ที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ สร้างสรรค์ ปรุงแต่ง พัฒนา และถ่ายทอดสืบต่อกันมา เพื่อใช้แก้ปัญหาและพัฒนาชีวิตของคนไทยให้สมดุลกับสภาพแวดล้อม และเหมาะกับปัจจุบัน
ภูมิปัญญาท้องถิ่น และภูมิปัญญาชนชาวบ้าน หรือปัญญาชนชาวบ้าน และปัญญาชนท้องถิ่น
หมายถึง พื้นเพรากฐานความรู้ของชาวบ้าน หรือความรอบรู้ของชาวบ้านที่เรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์สืบเนื่องต่อกันมา ทั้งตรงข้ามหรือประสบการณ์ด้วยตนเองทางอ้อมซึ่งเรียนมาจากผู้ใหญ่ หรือความรู้ที่สะสมต่อกันมา
ภูมิปัญญาท้องถิ่นประกอบไปด้วยองค์ความรู้หลายวิชาดังที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษาแห่งชาติ สองห้าสี่หนึ่ง ได้จำแนกรวมได้สิบสาขาดังนี้ คือ
จักสานไม้ไผ่ งานจักสานไม้ไผ่ เอกลักษณ์ที่สะท้อนภูมิปัญญาและทักษะเชิงช่าง งานจักสานไม้ไผ่ เกิดขึ้นโดยการใช้ไม้ไผ่นำมาจากผ่าฉีกให้เป็นเส้นบางๆ แล้วนำมาขัดสานสอดไขว้ขึ้นโครงเป็นรูปทรงทำเป็นภาชนะ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความผูกพันและอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน สืบทอดกันมาแต่โบราณ มีอยู่ในทุกภาคของประเทศ ทั้งเป็นหัตถกรรมที่ใช้ในครัวเรือนและชีวิตประจำวัน จนถึงเป็นอาชีพที่เป็นแหล่งรายได้อีกด้วย
ไม้ไผ่คือวัตถุดิบหลักในการสร้างสรรค์งานจักสานไม้ไผ่ และไม้ไผ่ใช้เพื่อการสร้างงานจักสานมีหลายชนิดด้วย เพราะไผ่แต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน จึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม
ลวดลาย ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของงานจักสาน สามารถแบ่งออกเป็นได้เป็นสามประเภท หนึ่ง ลายพื้นฐาน หรือลายแม่บท เช่น ลายขัด ลายสอง ลายสาม ลายขอ สอง ลายพัฒนา คือลายที่พัฒนามาจากลายพื้นฐาน เช่น ลายบ้า ลายดี ลายเฉลาเกล็ดเต่า ลายดอกขิง สาม ลายประดิษฐ์ เป็นลายที่สานขึ้นตามความนึกคิดของผู้สานเอง เช่น ลายขัดตาหมากรุก ลายขัดตาทแยง ลายเฉลียว เป็นต้น
สานกระติบข้าวนี่ได้เรียนมาบ่ครับ
บ่ได้เรียนมาแต่นำพ่อนำแม่พ่อแม่เฮ็ดมาแล้วลูกเต้าก็เฮ็ดมานำไปเรื่อยๆเป็นอาชีพไปเลย ไปเรื่อยๆต่อกันไปรุ่นลูกรุ่นหลานพู้นล่ะ
ส่วนมากรายได้ที่ ไอ้คนในหมู่บ้านนี้เฮ็ดก็เป็นมาจากหมู่นี้แม่นบ่ครับ
แม่นมานำพ่อนำแม่เป็นอาชีพไปเลย
เฮ็ดเป็นอาชีพ อ๋อครับ
เฮ็ดหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดนากลับมาก็มาเฮ็ดของข้าวเช้าเมียก็ไปของข้าวอยู่พอปานนั้นล่ะบ่ได้เฮ็ดแนวใหญ่บ่ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดภูดอกเฮ็ดของข้าวนี่ล่ะบ้าน
กลุ่มนี่คุณยายตั้งมาจั่งใดครับ
อั่น
คือได้เป็นกลุ่มจักสาน
กลุ่มนี่ก็ ตาเลา เลาทำงานอยู่เทศบาล เลาก็เลยมาเฮ็ดกลุ่มอยู่นี่ เลาไปทำงานอยู่เทศบาล
อ๋อ
เพิ่นก็เลยมาตั้งกลุ่มเฮ็ดจักสานอยู่นี่
แล้วมีหน่วยงานใดมาดูแลแบบมาเบิ่งบ่ครับนี่
มีแต่เทศบาลล่ะ หน่วยงานเทศบาลล่ะมา
อ๋อ
มาดูแลมาเบิ่ง
ครับมีแต่เทศบาล
จ้า
ครับ
มีสมาชิกหลายบ่ครับ
โอ้ ก็บ่หลายปานใดดอก มัน อั่น หน่วยงานตำบลสำราญนี่ล่ะมา มาเฮ็ดงานนำอยู่นี่
แล้วยาย
มันมีมันมีสิบสามหมู่บ้านตำบลสำราญ
อืม อืมแล้วยายเอาไปขายอยู่ไสครับ
ไปขายเพิ่นก็มาซื้อผู้ลางคนเพิ่นก็สั่งเอาไปส่งเพิ่น
อืม
ตามแล้ว
หรือว่า
บ่ได้เอาไปขายดอก เพิ่นก็มาเอา
ครับ
ยายได้ไม้ไผ่มาแต่ไสครับ
ไม้ไผ่ซื้อเอาเด้ก่อน <laughs> ซื้อ
บ่ครับ ได้ได้ตัดบ่ครับ
ซื้อบ่จ้างเพิ่นตัดให้
โอ้จ้างมันตัดออกบ่ครับ
จ้าตัดบ่ได้ดอกตาเลาขึ้นบ่ได้
โอ้ ครับ
เอาแล้ว
บาทครับผู้เฒ่า
ในกลุ่มยายนี่ขายจักสานอย่างนะครับ
จ้าง จักสานนั่นปีกับกระด้งกับจั่งซี้ล่ะกับ นี่ล่ะสาน
อืม
สานกระด้งกับปี
กับครึ่ง
กับขึง <laughs> อัน
กระหน่อม
อิหยังเกาะ
นี้เอิ้นขึง ขึงห่อหญ้า
อันแบ่งครึ่งแล้วเนาะมันต้องกึ่งอะ
อ๋อ ตอนแรกๆมันก็ อืม มันอยู่ว่างๆแล้วก็มันมีหน่วยงานทางราชการเขา มาแนะนำ มาส่งเสริมจะส่งเสริม ให้ ฟื้น อาชีพ ที่ผู้สูงอายุพอ สิเฮ็ดได้ มีการจักสาน เกี่ยวกับไม้ไผ่ สานหลายอย่างแต่ก่อนสาน กระต่าสานติบข้าวสานไช สานเป สาน ลอบดักปลา สานซุ่มไก่ บัดทีนี้ เฮ็ดมาเฮ็ดมามันก็ กลุ่มก็ร่อยหรอลงไป คนที่เคยตั้งกลุ่มร่วมกันมาก็ เสียชีวิตไป คนรุ่นใหม่ มันบ่มีผู้ที่เข้ามาสนใจ อาชีพ การจักสานก็เลยจะหมดไปในอนาคต เดี๋ยวนี้กลุ่มของเรา รู้สึกว่ามันหมดไปแล้ว มันบ่มีผู้มา สืบทอด เจตนาไว้ ก็เลยจะ
สิ่งที่ได้จากการทำงาน หนึ่ง
ร่อยหรอไป
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น งานจักสานไม้ไผ่ ได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้สัมผัสชิ้นงานจริง และมีปราชญ์ชาวบ้านคอยให้ความรู้และแนะนำ สอง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สืบทอดต่อกันมารุ่นต่อรุ่น สาม ได้รับมุมมองและแนวคิดที่หลากหลายของคนรุ่นต่างต่างที่มีต่อภูมิปัญญาท้องถิ่น